สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 11 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ วันนี้ท้องนาบ้านเราจะมานำเสนอการปลูกหญ้าอีกชนิดหนึ่งนะครับ ก็คือหญ้าขนนะครับหญ้าขนเพื่อที่จะปลูกเพื่อที่จะเลี้ยงวัวหญ้าขนแปลงนี้ก็มีอายุ 1 วันเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับ ก็คือได้ทำการปลูกเมื่อวานนะครับ แต่ตอนปลูกไม่ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับนะฮะคราวที่แล้วก็เคยนำเสนอเกี่ยวกับแปลงปลูกหญ้าไนท์นะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับ แปลงปลูกหญ้าไนท์ก็อยู่แปลงข้างบนนะครับ ก็อาทิตย์ได้มีอายุได้ 1 อาทิตย์แล้วนะครับ แปลงข้างบนนะครับ ส่วนแปลงข้างล่างนี้เป็นหญ้าขนนะครับทำไมต้องปลูกหลายหญ้าหลายอย่างนะครับ ก็นะครับเป็นความต้องการที่จะให้วัวได้กินหญ้าที่มันหลากหลายนะครับ หลากหลายชนิดนะครับวัวจะได้ไม่เบื่อนะครับนะสำหรับหญ้าขนก็เป็นหญ้าที่เหมาะที่จะนำมาเลี้ยงวัวนะครับ เพราะว่าเป็นหญ้าที่สามารถเกิดง่ายนะครับ แล้วก็ทนทานนะครับท่านผู้ชมครับลำต้นก็มีความอวบนะครับอวบอ้วนวัวก็ชอบกินนะครับนะฮะผมก็เลยได้ทำการปลูกนะครับ2แปลงนะครับหญ้าไนท์แปลงข้างบนนะครับ แล้วก็หญ้าขนนะครับ วิธีการปลูกหญ้าขนก็เหมือนกันนะครับกับหญ้าไนท์ก็คือเอารถไถมาไถแล้วก็ตีใส่น้ำนะครับ ใส่น้ำให้ท่วมนะครับ เสร็จแล้วก็นำท่อนพันธุ์นะครับที่ไปตัดมานะครับ ที่ค่อนข้างที่จะแก่นิดหนึ่งนะครับนำลงมาหว่านๆแล้วก็เหยียบนะครับ ใช้วิธีเหยียบเลย เหยียบให้จมลงไปในดินนะครับ ในตมนะครับแล้วเขาก็จะสามารถที่จะออกรากตามข้อหรือปล้องนะครับของหญ้าขนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวให้เวลาผ่านไปสักหน่อยนะครับ ผมจะมาอัปเดตนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูเกี่ยวกับการกับแปลงหญ้าขนแปลงนี้นะครับ พื้นที่ก็น่าจะเกือบๆนะครับ2 งานนะครับ หรือไม่ก็อาจจะไม่ถึงนะครับ อาจจะงานเศษๆนะครับ แปลงนี้นะครับนะหญ้าขนนี้ผมก็เคยปลูกไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ แต่มันมีพื้นที่น้อยที่อยู่ด้านบนนู้นนะครับด้านบนเขียวๆนู้นนะครับ ก็เจริญเติบโตได้ดีนะครับ สามารถที่จะทนต่อน้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมได้ดีนะครับ ส่วนแล้ง นะครับแล้งนี่เขาก็ไม่ตายนะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะเจริญเติบโตช้า นะครับ ก็ต้องให้น้ำนะครับ ให้น้ำให้ชุ่มชื้นอยู่ เขาก็จะสามารถที่จะเจริญเติบโตได้ดี แล้วก็จะมีรอบในการตัด นะครับหญ้าที่เร็วขึ้นนะครับ หญ้าเร็วขึ้นนะครับสำหรับหญ้าขน นะครับ เป็นหญ้า ที่ ทนนะครับ เป็นหญ้าที่พื้นบ้านก็แล้วกันนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เป็นที่เดิมนะครับ ผมยังไม่ได้ ถ่ายเกี่ยวกับการติดตั้งรั้วไฟฟ้านะครับ เอาไว้คลิปต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับ รอติดตาม นะครับ วันนี้ก็มานำเสนอเกี่ยวกับ การปลูกหญ้าขนก่อนนะครับ หญ้าขนเป็นหญ้าที่วัวชอบที่จะกินนะครับ กินดีนะครับลำต้นนี้ มันอวบนะครับอวบ นะฮะ เดี๋ยวถ่ายรอบๆให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ อันนี้เพิ่งได้1วันนะครับ ดินยังเป็นเลนตมนะครับ ถ้าตัวไหนนะครับที่เหยียบลงไปแล้วมันอยู่ใน จมลงไปในดินนะครับ มันก็จะสามารถที่จะ งอกรากได้เร็ว นะครับได้เร็ว นะครับ แล้วก็ ตัดครั้งแรกนี้อาจจะยังไม่หนานะครับ นะต้องรออีกนะครับ รอตัดไปเรื่อยเขาก็จะ เท่าที่ผม ตัดมานะครับเขาจะหนาไปเรื่อยๆ นะครับ หนาไปเรื่อยๆจนเต็มแปลงเลยครับท่านผู้ชมครับ ครับวันนี้ก็มีโอกาสนะครับ ได้มาถ่ายอัปเดตเกี่ยวกับการปลูกหญ้านะครับ2ชนิด นะครับ ก็คือหญ้า นายนะครับ แปลงนี้นะครับ หญ้าไนนะครับหญ้าไน และก็หญ้าขน นะครับ ปลูกลองดู2ชนิด นะครับ ก็จะเราคอยเปรียบเทียบกันดูนะครับว่า สองอย่างนี้หญ้าไหนที่ สามารถตอบโจทย์ สำหรับคนเลี้ยงวัวที่มีพื้นที่น้อยๆนะครับที่พื้นที่น้อยๆนะครับ ได้ดีกว่ากันนะครับ ตอนนี้วัวก็เข้าไปหลบแดดนะครับ ที่คอกนะครับ เข้าไปเองนะครับ ปกติก็ปล่อยอยู่แปลงนี้แหละครับ ตอนนี้ก็นู่นหลบแดดเข้าไปหลบแดดเองนะครับ ไปกินฟางที่ใส่ไว้นะครับ รอหญ้าที่ปลูก นะครับ ใหม่ให้กับเขาสองแปลงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูแปลงหญ้าขนที่ผม ปลูกไว้แปลงเล็กๆกันนะครับ ครับนี่เป็นแปลงอีก ของหญ้าขนนะครับ แปลง ที่ ผมตัดปัจจุบันนี้นะครับ ที่ตัดให้วัวอยู่นะครับ ข้อสำคัญในการทำแปลงนะครับ อันดับแรกเลยก็คือต้อง พยายามปรับที่ให้สม่ำเสมอนะครับ ให้มันเรียบไปทั่วกันนะครับ เพราะ ถ้าไม่สม่ำเสมอนี่จะเปลืองน้ำเยอะเลยนะครับ น้ำก็จะไปขังอยู่ในส่วนที่มันต่ำ นะครับ เราก็ต้องเติมน้ำเข้าไปกว่าจะท่วมแปลงนะครับ ในหน้าแล้งอย่างนี้นะครับ มันก็จะ ทำให้ ต้องใช้น้ำปริมาณเยอะ แต่ถ้าเราปรับนะครับ แปลงให้มันสม่ำเสมอนะครับ น้ำมันก็จะสามารถกระจายไปได้รวดเร็ว นะครับ หญ้าเราก็จะสวย ทุกที่นะครับ เสมอกันนะครับท่านผู้ชมครับ นะครับ วันนี้ก็ ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูเป็น อาจจะมีความรู้บ้างนะครับ นิดหน่อย ถ้าท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะอัปเดตนะครับ เกี่ยวกับแปลงหญ้าทั้งสองแปลงนะครับ ให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ให้ชมเรื่อยๆนะครับ รวมถึง การติดตั้งรถไฟฟ้านะครับรถไฟฟ้าด้วยนะครับกันวัว นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบ นำเสนอนะครับ เกี่ยวกับการแปลงการปลูกหญ้าขน นะครับ เท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ